อืม ป่ามานะแบบนี้ดูดีเปล่าเนี่ย เสื้อตัวเนี้ยชุดนี้มันนี่ดูนี่ท่านแปลดีไหมเนี่ยแบบเนี้ยโอเคไหม อืม เล่นเฟซด้วยฟังพี่รันไปด้วย ขอบคุณมากค่ะป่ามานะขอบคุณมากค่ะ โอเคเลยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยต้องอยู่ด้วยกันยาวๆ ลงตัวแล้วค่ะ โอเค โอเค เออ เห็นไหมเออ โอเค เออ แบบนี้เท่ดีเนาะ <coughs> นกแรกกลับมาแล้วเขาบอกกลับมาแล้ว น้องขอนลงแล้ว <laughs> น้องขอนลงแล้วเหรอ อ้าว หายไปไหนแล้วสี่ท่านทำไมอยู่แค่สี่ท่านเนี่ย เอาล่ะ เอาสี่ท่านก็แค่นี้ก็พอสี่ท่านน่ะ เอาให้ครบสองชั่วโมง <coughs> เอาแค่สี่ท่านเนี่ยก็ครบสองชั่วโมง เมื่อกี้โดนยิงใช่ไหม ลองดูซิว่าใกล้ๆสองชั่วโมงจะจะโดนยิงอีกไหม <laughs> อุ้ย เหนื่อย เออ ใส่ใส่อันนี้ดีกว่าเนาะ เออ ใส่ตรงนี้ดีกว่าสวยดี เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รันจะตัดคลิป ตัดคลิปแบบเนี้ย เออ สวยๆ เอาลงเข้าไป อืม <coughs> เดี๋ยวนะ รอให้ได้สิบห้านะนกแล อยู่นานๆนะคะ อยู่ยาวๆนะคะ อยู่ด้วยกันยาวๆนะคะ สองชั่วโมงให้เต็มเลยค่ะ คุยกันแบบไร้สาระแบบนี้เลยค่ะ ก็ซื้ออยากหิว เลลี่สวัสดีค่ะ หิวอะไรก็ เอ่อ สั่งได้นะคะ เดี๋ยวไปจ่ายให้ค่ะ เดี๋ยวไปจ่ายให้ เอ่อ สั่งทานได้เลยค่ะ เอ่อ เจ็ด เจ็ด เจ็ดพันท่านที่อยู่ในช่องพี่รันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ที่โดนยิงคนชื่อ โอ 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 โอเค โอเค <coughs> โอเคค่ะ อืม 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 อย่า อย่าเนาะอย่า <coughs> ดูซิว่าพี่ขอนไม้จะเข้ามาไหม ต้องเข้ามาสิคะ พี่รันแต่งตัวสวยขนาดนี้อ่ะเนี่ย ท่านแปลแต่งบอกให้ใส่ขนาดนี้เห็นไหมล่ะ เต็มยศเลยเห็นไหมล่ะ ต้องมาสิคะ เออรักพี่รันด้วยนะคะ อย่ายิงพี่รันเลยนะคะกราบกราบเอ่อขอ ฝ <chuckles> กราบมา มาค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ อย่ายิง อย่ายิงพี่รันนะคะ พี่รันก็ยิงพี่รันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกค่ะ <chuckles> เพราะพี่รันก็มาคุยสนุกสนุกเนาะไม่ได้มาด่ามาฟาดใครเนาะ ก็ตามให้พี่รัน เป็นกำลังใจให้พี่รันเนาะ อืม เราก็สายบุญเนาะสายบุญก็สายลุงเนาะเออเป็นสายลุงก็จริงนะคะ เราก็ไม่เราไม่เข้าข้างใครนะคะ ไม่เข้าไม่อยู่ไม่อยู่กับกราบงามๆค่ะกราบกราบงามๆค่ะ จูบส่งด้วยนะคะ ด้วย อืม ก็รักพี่รันเก็บไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไว้นานๆนะคะ อย่า อย่ายิงกันนะคะ อย่ายิงกันนะคะ ก็ใคร ก็ส่งสารไปหน่อยนะคะ ว่าช่องพี่รันช่องสายบุญนะคะ ถ้ายิงแล้วบาปนะคะ ไม่ได้นะคะ ไม่ดีนะคะ ยิงแล้วบาป บาปมากเลย เพราะพี่รันเป็นคน เอ่อ เป็นคนธรรมะธรรมโม พี่รันเป็นคนใจบุญนะคะ ถ้ายิงพี่รันบ่อยๆอ่ะ เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณโดนยิงจริงๆ ไม่ดีนะคะ ใครโดนยิงพี่รันบ่อยๆอ่ะ เดี๋ยวคุณโดนยิงจริงๆนะคะ พี่รันไม่ ไม่ช่วยเหลืออะไรไม่ได้นะคะ อืม พี่รันสายบุญนะคะ ดูอยู่คนสวยชุดอะไรก็สวยเป็นกำลังใจให้ค่ะ ประนอมมณีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดีใจจังเลยมีคนชม มีคนชม พี่รันก็พี่รันสวยนะ <laughs> ยอตัวเองเป็นด้วยเว้ย <laughs> ยอตัวเอง ยอตัวเองเป็นด้วยเว้ย เฮ้ย พี่รันว่าก็ว่าพี่รันเป็นคนสวยนะ อืม สวยที่ สวย สวยที่ใจไงคะ สวยที่ใจ <coughs> เป็นคนสวยที่ใจค่ะ เป็นคนสวยที่ใจนะพี่รัน ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากที่ยังอยู่กับพี่รัน ขอบคุณมากนะคะ อยู่กับพี่รันนานๆนะคะ เออ สิบสองท่าน พันหก พันหก พันหกร้อยกว่าท่านก็อยู่กับพี่รันนานๆนะคะ อยู่กับสายบุญนะคะ อยู่กับสายบุญเห็นไหม เห็นไหมไหว้ก็งามงามเห็นไหมคะ ก็กราบ อย่ายิงกันนะคะ อย่ายิงกันเลยนะคะ <laughs> สวยตอนส่งจูบ <laughs> เออ <laughs> อู้วันนกแลวันที่แปดเราจะไปนั่งฟังที่ที่ศาลเราไม่ได้ไปทำช่องคงไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เอ๊ะแต่ในศาลนี่เขาให้ให้ไปฟังหรือเปล่าล่ะ เข้าไปฟังได้ใช่ไหมอืม ถ้าเข้าไปฟังได้ก็โอเคนะพี่รันว่า ถ้าเข้าไปฟังได้นะ สวยทาง